ตอนนี้เราก็ได้เวลามารีแลกซ์กันแล้วนะคะ ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ค่ะ นี่ต้นนกน้อยนะคะ ต้นนกน้อย ออกดอก ตอนนี้เขาก็เริ่มมีกิ่งที่ไม่สวยแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่พาจะตัดออกนะคะ ตัดเขาไปได้เยอะแล้วนะคะ อันนี้ยาง พี่พาแพ้ยางเขาด้วยนะคะเนี่ย พยายามจะไม่ให้มือไปโดนยางนะคะ ถ้ามือไปโดนยางนี่จะคันมากเลยค่ะ แต่เขาสวยนะคะ สวยแล้วก็ปลูกง่าย เลี้ยงง่ายค่ะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆนะคะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆ แล้วมีอีกต้นหนึ่งค่ะ อันนี้ อันนี้มันต้นอะไรไม่รู้ อันนี้เขาจะต้อง อันนี้เขาจะชอบน้ำเยอะมากเลยนะคะ พี่พาปลูกแล้วพี่พา ทำไมมันเป็นต้นมันเหลืองๆแบบนี้ก็ไม่รู้ค่ะ อันนี้มันน่าจะเป็นพวกไม้ล้มลุกเนาะ ไม้ล้มลุก เขาจะไม่ทนนะคะ เดี๋ยวพี่พาจะตัดออกหมด เพราะเขาออกดอกบานแล้วเขาก็จะไปแล้ว เขาจะไม่อยู่แล้ว เพราะเขาออกดอกบาน เดี๋ยวพี่พาตัดทิ้งหมดเลย เดี๋ยวหาอันอื่นมาปลูก หรือว่าเป็น เขาสวยเนาะ เขาสวยแต่เขาไม่ทน ตัดออกหมดเลย เดี๋ยวไปหาต้นอื่นมาปลูก เขาออกดอกให้ดูแป๊บเดียว ใบก็เป็นขาวๆด้วยนะคะ ใบเป็นขาวๆ ออกดอกแป๊บเดียว เดี๋ยวตัดดูสิ ตัดออกหมดเลย เดี๋ยวจะไปหาอันอื่นมาปลูก ถ้าเราตัดแบบนี้เขาจะแตกหน่อออกมาใหม่ไหมคะ ตัด ตัดแต่ง เดี๋ยวก็จะเอาใบ ใบที่มันแห้งๆค่ะออก เดี๋ยวให้เขางอกออกมาใหม่นะคะ วันนี้ก็จะมาดูสำรวจต้นไม้ค่ะ แต่งตัดแต่งกิ่งอันไหนที่มันไม่สวยนะคะ ต้องดูแลนะคะ ต้องดูแล อันไหนไม่สวยแล้วก็ตัดออก อันไหนเขานั่นแล้วก็ตัดทิ้ง จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย